เฮ้ย
มึงจะดึงกูทำไมวะ คนกำลังจะโดนรถชน
มึงจะเชื่อหมอดูให้ยืนในรถชนอย่างนี้ไม่ได้นะเว้ย
ก็หมอดูบอกว่าคนที่เกิดวันอาทิตย์อะจะเกิดอุบัติเหตุ กูก็ทำแก้เคล็ด
โอ้ งมงายว่ะมึงเชื่อหมอดูไร้สาระว่ะนิว
มึงเกิดวันอังคารนี่ มึงไปเปลี่ยนเสื้อสีแดงอยู่นี้เลยนะ คนจะได้เข้ามาจีบมึง
ใครจะไปเชื่อวะไม่เอาอะ
นี่ ถ้ามึงทำผมสีขาวด้วยนะ รับรองการงานมึงอะปังแน่นอน ได้ไปต่างประเทศเลยนะเว้ย
ช่วงนี้เนี่ยการงานความรักของกูมันพังก็จริงเว้ยแต่พังเพราะกูไม่ใช่เพราะดวง
นี่ มึงอย่าลบหลู่นะ เฮ้ย ไม่คิดว่ามึงจะแต่งตัวมา มึงรอฟังข่าวดีได้เลย
กูว่าจะไม่ละแต่ขอเชื่อมหน่อยแล้วกัน
บาส เราชอบแกอะ ชอบมานานแล้ว เป็นแฟนกันนะ
เออขอโทษนะ เราไม่ได้ชอบแก
เชี่ย แม่หมอตรงมากเลยว่ะ
คุณบาส เดี๋ยวผมจะให้คุณไปทำพาสปอร์ตนะ ผมอยากให้คุณไปทำงานที่ต่างประเทศสามเดือนอ่ะ โอเคไหม
จริงเหรอครับบอสขอบคุณมากนะครับ
กูบอกมึงแล้วว่าแม่หมอคนเนี้ยแม่น
ของแท้มึงพากูไปหาแม่หมอเลยดิกูอยากได้ของติดตัวว่ะ
กูดีใจนะที่มึงเปิดใจอะ
ยีนิว นี่แกพาใครมาด้วยเนี่ย
เพื่อนหนูเองค่ะแม่หมอ
เฮ้ย ดวงเองเนี่ยจะร่ำรวยมีเงินเป็นสิบสิบล้านเลยนะ
จริงเหรอครับแม่หมอ
แต่ เองต้องมีของบูชาติดตัวข้างกายไว้
แล้ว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 มันคืออะไรอะครับ
กำไลลูกนิมิต ข้านะนั่งปลุกเสกเองอะ สามวันสามคืนเลยนะ
โหแล้วมันเท่าไหร่ล่ะครับ
ห้า
ห้าร้อยเองมึง
ห้าหมื่น
ห้าหมื่นห้าหมื่นห้า ห้าหมื่นบาทโอ้โหผมไม่มีเงินเยอะขนาดนั้นหรอกครับแม่
เออ ซื้อๆไปเถอะมึง กูได้เลื่อนขั้นอัพเงินเดือนบ่อยๆอ่ะ ก็กำไรอันนี้เลยนะ จ่ายแล้วจบ
เหรอวะ เออซื้อก็ซื้อ
แต่ว่า ช่วงเนี้ย เอ็งต้องระวังผู้หญิงหัวแดงไว้นะ มันจะนำภัยมาหาเอง
แดง
ไอ้บอส บอส
เป็นไงล่ะ ฉันเตือนเธอแล้ว ว่าให้ระวังผู้หญิงผมแดง
ผมยังไม่ทันได้คิดอะไรเลยครับอยู่ดีก็ล่วงมาเลยอะ
เธอต้องแก้เคล็ดแล้วล่ะชีวิตเธอจะได้ดีขึ้น
แล้ว ต้องทำยังไงล่ะครับ
เธอต้องสะเดาะเคราะห์โดยการโอนเงินเข้าบัญชีเนี้ยสามหมื่นและชีวิตเธอนะจะเปลี่ยนแปลง
ได้ได้เลยครับ
เฮ้หนุ่ม เอ้ยทำไมช่วงนี้เอ็งดูอิดโรยจังวะ
ผมไม่มีตังค์กินข้าวไงหาตังค์มาจ่ายค่าบ้านให้หมออะ
เฮ้ย หน้าที่การงานก็ดีทำไมไม่มีตังค์วะ
นั่นน่ะสิ เงินเราหายไปไหนหมดวะ
หรือว่าที่หน้าหมองๆนี่โดนของหรือเปล่าเนี่ย
วันนี้ได้เงินมาเท่าไหร่แล้วลูกสาว
สามแสนแล้วค่ะแม่ แค่หลอกไอ้บาสคนเดียวอ่ะก็ได้เป็นแสนแล้วแม่
นี่พวกมึงหลอกกูเหรอ
บาส มึงมาได้ไงวะ
กูกะจะให้แม่หมอมาช่วยไงแต่คงไม่ต้องแล้วแหละ กูจะช่วยแม่หมอเอง
หมายความว่าไง
ก็หมายความว่า ผมจะช่วยให้ป้าเนี่ย ลงนรกเร็วๆไง
อย่านะบาสนี่แม่กูนะ
แต่พวกมึงสองคนคือมิจฉาชีพไง หยุดหากินบนความเดือดร้อนของคนอื่นได้แล้ว
ก็มันได้เงินเร็วนี่
มึงรู้ไหมกว่ากูจะหาเงินได้แต่ละบาทเนี่ยมันยากแค่ไหน แต่พวกมึงยังมาหลอกกูอีก พวกมึงสองคนเนี่ย เตรียมตัวเข้าฮ่องกงได้เลยนะ
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ